กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับซ่องชะนีป่าพี่น้อง
สบายดี
เธอ หมวกสิปกตาเลยข้างนั้น
คนเก่ง
อันนี้สบายดีปะลุงแน่
จะมางามแต่ดิ สบายดีงามแต่ดิ
<laughs> เอามาเตะบักเสียมเด้อนี่ เพิ่นตั้ง
สบายดีงามแต่เด้อเนย
ตั้งเสาแปดต้น ป้ามีแต่ห้องใหญ่ๆ ห้องละจักเมตร 4 เมตรผู้บ่นี่
4 เมตร
ป้าด
ถ้าแม่นเอาหาห้องละ 3 เมตร
ว่า 3 เมตรมันก็จ่อพุ่นแหละ
เจ้าโพดบ่โลด ไก่ 100 โต
ห้องละ 4 เมตรพี่น้อง เอามาจักมื้อมันสิขายนี่ 10 มื้อก็ขายบ่คะวะ โอ้ เพราะว่าไข่ก็แพงพี่น้องเอ้ย สองหน่วยนะ 20 บาท
บ่แม่น
เออ สองหน่วย 5,000
5,000 บ่แม่น 20 บาท 10 บาท
5,000 น่ะ 10 บาท สองหน่วย 10 บาท
แต่เขาเจ้าที่เงินในใดบ่จัง
สองหน่วย 10 บาท ถ้าเงินขึ้นนะจังหวะที่ 10 บาทนี่ ถ้าเงินลงก็ 20 บาท พี่น้องเอ้ย สองหน่วย
ใส่หัวมัน ใส่หัวมัน ใส่หัวมัน
โอ้ย ล่ะอย่าแล่นตั้งแต่กะเตนั่นเตนี่ ไปจอนกะเทปูน เสียนะ
อีพ่อในเอ้ย
พังเบิ่งมื้ออัน มื้อฮื้อจะสิลงไปเกี่ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อ ข้าวน่ะ ท่านลงมื้อนี้ก็ได้อีดอกอัน พออันนี้สิตีนะ มันสุกสามไฮ่ทั้งกกขามหั่นเด้
สุกบ่แล้วนะ มันสิเฮ็ดให้มัน
ข้าวสุกบ่ได้ ต้นกรอบบ่ได้ทั้งกกขามน่ะ อยากลงไปเกี่ยวนั่นกับว่านี่ ท่านนั้นมีผู้เอาเสือหน่อย
ก็ก่อเลยก็ได้นะพ่อ
แล้วก็ดินลงจักสิเทพื้นจักสิมุง โอ้ย
ไปเกี่ยวก่อนรอดสะสุจัก
ผู้โทษนำก็โทษละ ผู้มาตั้งเสาก็ได้ ย่อกันสองคน
มา
2 เมตร 50 บ่นี่นะ
อย่าไปตามนะ เสาสิหล่นลงมา
อันนี้อย่าไปตามเด้อเนยเอ้ย อย่าไปใกล้ได้ เสาตั้งไว้ซื่อๆ ได้นี่
น้ำบอก น้ำบอกจะหาละ น้ำบอก นั่นนี่แหละ บักจอมจะเป็นลอยนะ เพราะว่าเอาเสาเฮือนขึ้นแล้วก็ไปย่างลอดมาลอดมาแล้วก็หลุดลงมา
เออ
มันจะเป็นบ่ได้ยากได้
แม่นนะพ่อ บัดเคาะเนาะ
โอ้ย
ข้าวพ่อใหญ่นี่ก็พร้อมกันเบิดได้นี่พ่อเอ้ย เจ้าสิบ่า <coughs> มักหยอก สิเทคานหล่ออีกบ่พ่อนี่นะ มีแต่ดินอันปูนถมแล้วก็ก่อขึ้นโลด
เอา
โทรศัพท์มาเลย
ของเจ็ดของไผ
จะกระลาบโลด
ไป ไป
ก็หลับแท้
อยู่ไสน่ะ
หมอบ้าน จะไปแล้วแหละ ไปแล้วแล้ว ตั้งเสาให้เขา ตั้งเสาเขาแล้วต้นเดียวนี่
ก็ไหนนะ ก็ไหนนั่น
ฮะ อยู่ไม่ในโยก โยก เออ เออ
ที่ไปโรงเรียน
บ่บอกเขาซักยามันบ่ไป
ผมหล่นว่าซั่น
เฮ้ย หาเรื่องเว้า
กิ๊กบุ้มว่าผมสิหล่นบ่ทั่วเลย เขาซักยาให้ว่าซั่น
ว่ากับอีบุ้ง
ไม่ได้
ก่อน่ะบ่ยากดอกก่อน่ะ ท่านว่าก่อบ่สูงเพียงได้ก่อน่ะ
สามก้อน
สามก้อนหนึ่งบ่
ทำไร
โอ้ สามก้อนก็บ่สูงปานใดแล้วเนาะพี่น้อง อิฐบล็อกสามก้อนก่อ
เดียวหนึ่งเนาะ ก็บ่ได้ไกลหลายปานใด เขาจะเอาแล้วเด้อ
ไป ตั้งใจ แล้วแล้วก็แล้วไป
อยู่เลยตั้งนี่เนาะ ตัวนี้ต้องเขาพวกกัน
ยอขึ้น
อย่ามาใกล้กกเสาเด้อ ลอยอย่าหมอกเด้อ สร้างแน่ พอสร้างแน่พี่น้อง
เวลาเขาอันนั้นมันบ่สร้าง
มันเสาตัวนี้อยากออก
ใต้ขวดใต้หนึ่ง
ตั้งเองพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันก็สร้างบาท
นี่แต่ทมแล้วบ่บัด
น้ำมันได้ มันเป็นตาเปล่าอยู่เลยนี่
อ้าว ตาถึงอันนั้นอยู่บ่แม่น
เด้เพิ่นกอยปูน
โอ้ สวนเฮานี่ สวนเฮานี่บ่ โอ้ มันเข้าตามันเว้ย
กินรถเครื่องได้นี่นะ ว่าคนชอบนั่น แม่นบ่ เออ สองรถ เออ อย่างละรถ สามรถ
คือมันเฮ็ดหยังของมันดอก บ่เข้าใจเด้
พอสองสี่ เป็น 20 เป็น 20 เป็น 24
เงินข่าวแล้วชีวิต
โอ้ เขามาเบิด 80 เซน ที่ยั่วของลงหนึ่ง ข้างละ
พ่อน้องอเนยก็ส่งปูนเนาะ ส่งปูนเพิ่นว่าเตรียมสิเทคานแบบนี้ท่านผู้ชม นี่เทคานอ้อมๆ เนาะ พอปูนเทคานอ้อมๆ แล้วก็สิก่อขึ้นบัดนี้ อีกอย่างเพิ่นก็ อันนี้เพิ่นก็ให้อันคนบ้านเพิ่นเนาะ พี่อ้ายของอัน พี่อ้ายของอันพ่อน้องอเนย เพิ่นก็มาซอย ซอยก็เฮาก็สิได้จ้างเพิ่นหั้นแหละเนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดแทน ให้เพิ่นเฮ็ดซอยจนแล้วพุ้นแหละ สิมาเฮ็ดซอยจนแล้วอยู่บ่
แล้วบ่ให้ค่าแรงแล้ว
<laughs> มาเฮ็ดซอยจนแล้วพุ้นแหละเฮ้ย เนาะ อาศัยพ่อน้องอเนยกับพ่อใหญ่จ่อยก็บ่ค่อยมีหมู่ บ่ค่อยมีหมู่เฮ็ด เพราะว่าบ่าวต้นกล้าเพิ่นก็บ่ได้มา เพิ่นก็เฮ็ดกบของเพิ่นเนาะ ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดซอย เพิ่นก็เฮ็ดอันคอกกบเฮาอะ ก็เลยเฮ็ดกันเอง เฮ็ดมื้อนี้ก็เกือบอยากแล้วผมจักเนาะ อยากเป็นยังแต่หลังคา หลังคาก็พอ พอน้องกิ๊กกี้ยังเลื่อยไม้มาใส่หลังคาก็ได้
เลื่อยแล้วนะ มาส่งมื้อนี้
มาส่งมื้อนี้ เออ มาส่งเราแล้ว
เขาโทรถาม
ลูกสาวเพิ่นโทรถาม
มาอยู่ไปลูก
ว่าพ่อเพิ่นจะเอาไม้มาส่งให้มื้อนี้ว่าซั่น
เดี๋ยวแล้ว เขาว่ามาส่งมื้อนี้เด้อ เขาว่า จ้างรถจ้าพี่
พ่อเสี่ยวเธอบ่แม่นบ่ บรรยากาศยามเช้า ป้า หัวลมออกท่านผู้ชม ลมพัดอยู่วีวีอยู่ เพราะปีนี้เขาว่ามันสิหนาวกว่าส่ำ 20 ปีที่แล้ว
หนาวกว่าคนดีแล้วปีหน้า
ปีนี้นะ มันสิย้อนยุบ ส่ำ 20 ปีที่แล้ว เฮาหนาวส่ำใด 20 ปีที่แล้วก็ส่ำนั่นแหละ ปีนี้นะ อากาศมันเปลี่ยน
หนาวแล้วก็ตาย ตายห้องตาย แล้วนั่นจะเริ่มดำอ้อมหมดแล้ว
เพราะว่าตกใหญ่
บ่ มันมีไฟอุ่นอยู่
อุ่นจะเริ่มดำเจ้าเลยขังแล้วยามหนาวนะ
เออ ขังหั่นแหละ สิเอาตะหน่างอัน ตะหน่างเขียวหั่นนะมาผัง
ใส่ตะหน่างเล็กแล้วก็ผ้าอ้อมอีก ยามหนาวตายเลย
มันหนาวแฮงเนาะ
เออ ตัวเขียวก็ได้บ่
พอน้องอันนี้ว่าให้ใส่ตะหน่าง เฮ้ เบิ่ง
ขังลมให้มันเนาะ
เฮ็ดใส่หม้อนั่น บ่วงนะ เอาลงทาง เอาลงอยู่ก้นบ่วงนะ เออ หาหม้อปิ้นไว้แจ่วก็เอาไว้เนาะ เอาละ คลิปนี้เฮาจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อท่านผู้ชม กล่าวคำว่าสบายดี อันนี้บ่อนสินั่งหลิ้นเบิดแล้งเบิดฝนได้นี่ท่านผู้ชม จะได้เอามันมาปั่นก็สิปั่นอยู่แถวนี้แหละ
มันขายบ่ได้ก็ให้งัวกินตู้
ว่า ข้าวก็งามงามท่านผู้ชมเอ้ย
ให้ไก่กิน
สบายดี